สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะที่รับชมผ่านทาง Facebook Fanpage Police TV by UCI Media นะคะ แล้วก็ผ่านทาง YouTube Channel Police TV UCI Media ด้วยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยค่ะกับตำรวจรุ่นใหม่ไฟแรงนะคะ ที่ต้องบอกเลยว่าเขาพกความสามารถมามากมาย รวมถึงมีจิตอาสาแล้วก็มีความแบบตั้งใจค่ะในการที่จะมาเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจในการดูแลพี่น้องประชาชนด้วย ซึ่งถ้าหากว่าใครนะคะที่เป็นแฟนเพลงลูกทุ่งค่ะก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาดีนะคะกับน้องภูผาวันเฉลิมนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะน้องจะมาพูดคุยกับเราในไลฟ์สดวันนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกับน้องภูผาได้เลยค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ สวัสดีค่ะน้องภูผา
สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีครับ
ตามทาง แฟนเพจ Police TV ด้วยนะครับ กับผมนะครับ นักเรียนในสิบตำรวจวันเฉลิมผลพัฒนาครับ หรือชื่อในวงการว่าภูผาวันเฉลิมครับ
ต้องบอกว่าถ้าหากว่าใครเนี่ยเป็นแฟนเขาเรียกว่าอะไรนะเพลงลูกทุ่งเราเนี่ยก็จะแบบคุ้นหน้าคุ้นตาในวงการลูกทุ่งเพราะว่าพี่ดูเพลงแต่ละเพลงที่เราไปร้องแล้วเนี่ยต้องบอกว่าครูเพลงที่แต่งเพลงให้แต่ละคนนี่ไม่ธรรมดาเลยนะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับผม
พี่เห็นแล้ว คือ เพลงแล้วเพลงแต่ละเพลงเพราะด้วย
ครับ
แต่ทำไมเราถึงมาเข้าตำรวจอ่ะอันเนี้ยคือถ้าหากว่า ดูที่รายได้หรือต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักร้องหรือว่านักแสดงที่เราอยู่แล้วเนี่ยอาจจะได้รายได้ที่ดีกว่าทำไมเราถึง มาสอบตำรวจ
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย ด้วยชีวิตนะครับ ซึ่งคุณพ่อเองครับ คุณพ่อผมรับราชการตำรวจครับ แล้วก็สมัยที่ผมยังเด็กๆเนี่ย ก็เคยได้ไปอาศัยอยู่กับคุณพ่อที่ ตามพื้นที่ต่างจังหวัด ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยการเขาเรียกว่าความสะดวกในส่วนของเรื่องของการช่วยเหลืออุบัติเหตุต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่เพียงพอครับ แล้วก็เราก็จะผมก็เวลาไปกับคุณพ่อก็จะเห็นในส่วนของ คุณพ่อนอกจากทำหน้าที่ตำรวจแล้วก็ยังไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยผู้ประสบเหตุเนี่ยครับ ก็ทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะ อาชีพตำรวจก็เป็นอาชีพหนึ่งที่มีบทบาท และที่สำคัญก็คือในส่วนของงานด้านงานจิตอาสาเนี่ย ก็จำเป็นต้อง นะครับ แล้วก็บวกกับความที่ด้วยผมเองชอบร้องเพลงด้วยครับนะครับ ชอบร้องเพลงลูกทุ่ง ชอบ การประกวดร้องเพลง ก็ทำให้มีโอกาสได้ทำงาน ในส่วนของงานวงการเพลงครับตั้งแต่เด็กๆนะครับ ก็มีการประกวดร้องเพลงมาได้รับรางวัลมาก็หลายเวที จนมีโอกาสได้เข้าวงการเพลงลูกทุ่งนะครับ แล้วในส่วนของ การที่มาเป็นตำรวจเพราะอะไรก็คือช่วงที่เรามาเป็นศิลปินตอนนั้นเนี่ย เราก็เป็นจิตอาสาด้วยครับผมทำจิตอาสากู้ภัยด้วยซึ่งอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีซึ่งภูมิลำเนาบ้าน ที่นั่น ตลอดระยะเวลาที่เราทำงานใหม่เราก็ได้เห็น ในส่วนของ การช่วยเหลือ ชีวิตนะ การขอความช่วยเหลือการอนุเคราะห์การอนุเคราะห์สังคมต่างๆเรามองว่า สิ่งนี้น่าจะเป็นหนึ่งที่ เป็นหน้าที่ของ เราทุกคนนะครับที่สามารถทำได้ไม่ว่าจะต้อง เป็นอะไรนะครับแต่พอ ในจุดหนึ่งของการเป็นศิลปินนะ แล้วก็จุดหนึ่งของการทำกู้ภัยเรามองว่า ถ้า เราเห็นคุณพ่ออย่างด้วยนะครับถ้าเรามองถ้าเรา มาเป็นอาชีพตำรวจเนี่ยและมาช่วยเหลือสังคมด้วย คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะแก่
ค่ะ
ที่สำคัญเลยให้แก่องค์กรนะครับแล้วก็ได้ สนองนโยบายของทางผู้บังคับบัญชาด้วย แล้วก็
อืม
หนึ่งคือเราได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง ตรงนี้ก็เลย
ค่ะ ก็คือว่าจุดเริ่มต้นมันมาจากเราเห็นพ่อเราเนี่ยที่เป็นตำรวจ
ตัดสินใจที่
ได้ทำงาน เนาะแล้วเราก็เหมือนว่าคลุกคลีอยู่กับสังคมตำรวจอะมาอยู่แล้วตั้งแต่เด็กใช่ไหม
ครับ ครับ ครับผม ใช่ครับ
เออแล้วพี่พูดถึงหน้างานของการเป็นตำรวจนิดนึงพอเราเนี่ยได้เรียกว่าเมื่อก่อนเราอาจจะเห็นคุณพ่อเห็นเพื่อนคุณพ่อเนาะแล้วพอเราได้เข้ามาอยู่ด้วยตนเองมาเป็นตำรวจเองเนี่ย
ครับ
ความรู้สึกมันต่างกันไหม
ก็ความรู้สึกจริงๆแล้วก็ถือว่าต่างนะครับเพราะเราได้ เข้ามาอยู่ในอาชีพของการเป็นตำรวจเนี่ยอย่างเต็มตัว เราก็ได้เห็นเรื่องของนโยบายของผู้บังคับบัญชาระเบียบต่างๆของ อาชีพตำรวจนะครับมี ในเรื่องของ การปฏิบัตินะครับแล้วก็เรื่องของวินัยในการเป็นตำรวจด้วยซึ่งเราก็คิดว่าเนี่ยเรา ต้องปรับตัวนะครับจริงๆปรับตัวเยอะเลยเพราะว่าเราจากคนธรรมดานะครับจากเป็นประชาชนธรรมดาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วได้มาเป็นตำรวจเนี่ยก็ถือว่าได้เรียนรู้ระเบียบต่างๆของอาชีพตำรวจนะครับอุดมคติตำรวจต่างๆเราก็สามารถนำอยากมาปรับใช้นะครับมาปรับใช้เพราะผมรู้สึกว่า องค์กรตำรวจเป็นองค์กรหนึ่งที่ถือว่า ต้องสร้างความเชื่อถือให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็เวลาประชาชนเดือดร้อนเนี่ย ตำรวจคือองค์กรหน่วยงานแรกๆที่ประชาชนต้องขอความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเหตุด่วนเหตุร้ายต่างๆหรือในเรื่องของการบำบัดทุกข์บำรุงสุขของพี่น้องประชาชน ผมเชื่อว่า ตรงนี้นะครับด้วยความที่เราเป็นศิลปินด้วยเราเคยเป็นนักร้องมาก่อนหรือเราเคยเป็นเหมือนกับว่าทำจิตอาสามาก่อน ผมก็เลยว่าถ้าเรานำความ มหาชนนะครับความที่เรามีแฟนคลับต่างๆแล้ว เรามาปรับใช้กับงานอาชีพตำรวจนะครับในส่วนของการ present ในเรื่องของการทำจิตอาสาหรือการทำความดีเพื่อสังคม ผมก็มองว่าเป็นเรื่องที่ดีที่อยากจะ นำมาปรับใช้กับงานอาชีพตำรวจครับ ครับผม
และเห็นว่าการฝึกนายสิบตำรวจนี่ถือว่าฝึกหนักมากเลยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับจริงๆแล้วก็มีโอกาสได้ ผมสอบเข้าได้ในส่วนของนักเรียนในสิบตำรวจนะครับรุ่นนสต12ปีงบประมาณ 2564/1 นะครับในสังกัดของกองบัญชาการตำรวจนครบาลซึ่งตอนนี้ผมก็ มา จะจบหลักสูตรในวันที่30 กันยายน 2565 นี้ครับ นะครับแต่ก็มาฝากฝึกที่ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค 4 ที่จังหวัดขอนแก่นแล้วก็เดี๋ยวสิ้นเดือนกันยาก็จะเดินทางกลับไปหน้าที่ในต้นสังกัดเดิมนะครับก็ รู้สึกว่าการฝึกก็เข้มข้นครับนะครับได้ทั้งความรู้ทางเรื่องของวิชาการการ เป็นการเข้าจากพลเรือนเนี่ยกลับมาเข้ามาอยู่ในอาชีพตำรวจอย่างแท้จริงนะครับแล้วก็หลักสูตรต่างๆที่เราได้ร่ำเรียนมาเพราะโดยเฉพาะที่ผมเรียนอยู่ก็เป็นหลักสูตรสายงานป้องกันและปราบปรามนะครับ
อืม
ก็จะได้รับความรู้เรื่องของการบังคับใช้กฎหมายนะครับตรงนี้ด้วยซึ่งหน้างานของงานตำรวจที่ทำงานฝ่ายป้องกันและปราบปรามเนี่ยเราจะได้อยู่กับพี่น้องประชาชนได้อย่าง ดีทุกวันแล้วก็ได้สัมผัสพี่น้องประชาชนได้อย่างแท้จริงนะครับแล้วที่สำคัญคือองค์กรตำรวจที่เราได้ทำงานเนี่ยหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับนอกจากเราได้ ผู้บังคับบัญชาที่ให้ความเมตตาแล้วที่สำคัญอาชีพตำรวจอาชีพหนึ่งที่เรา ได้เพื่อนครับผม ได้เพื่อนร่วมงานได้พี่ๆที่ทำงานร่วมกันในหมู่สังคมของอาชีพตำรวจเพราะว่าอาชีพตำรวจเป็นอาชีพที่เราต้องทำงานกันเป็นทีมเราต้องทำงานกันเป็นหมู่
ค่ะ
นะครับผมเชื่อว่าตรงนี้เราก็นี่คือ ผมคิดว่านี่คือกำไรหนึ่งกำไรชีวิตหนึ่งที่เราได้มาเป็นตำรวจในช่วงที่เรา เข้ามาเป็นในช่วงแรกครับผม
เราคิดว่าตอนที่เราฝึกในสิบอะไรคือสิ่งที่ลำบากที่สุด ในช่วง4 เดือนใช่ไหมฝึก4 เดือน
ใช่ครับ จริงหลัก ในสิบตำรวจเนี่ยตอนผมมาฝึกนะครับของผมรุ่นผมเป็นหลักสูตรตอนนี้เป็นรุ่นสุดท้ายที่เรียน1 ปี 6 เดือนครับ18 เดือน
อ๋อเรียน1 ปี6 เดือนเลยค่ะ
ใช่1 ปี 6 เดือนครับแล้วก็ ช่วงปรับฐานก็จะเป็นช่วงที่หนักสุดช่วงนั้นคือช่วงที่เราจากวัยรุ่นธรรมดาที่เราเคยใช้ชีวิตอยู่ข้างนอกพอเข้ามาในรั้วของศูนย์ฝึกอบรมเนี่ยในช่วงเดือน2 เดือนแรกถือว่า หนักนะครับสำหรับผมเพราะว่าเราต้องปรับตัวในเรื่องของการ เข้ามาอยู่ในระเบียบวินัยของการเป็นนักเรียนในสิบตำรวจเข้ามาเรียนรู้ของข้อบังคับระเบียบต่างๆที่เราจะนำไป ใน หมายถึงว่าเราจะนำไป อบรมในส่วนของเดือนต่อไปนะครับเพราะว่า ในเนื้อหาในการฝึกหลักสูตรก็จะมีในด้านของวิชาการด้วยแล้วก็ด้านของหลักยุทธวิธีต่างๆที่เราต้อง เรียนรู้และที่สำคัญคือความแข็งแรงครับคือ ที่ทาง เราต้องได้ไปปรับตัวในช่วงแรกครับผมการฝึกต่างๆ
ก็น่าจะแบบถ้าใครที่อยากจะมาเป็นนายสิบก็อาจจะต้องเตรียมเรื่องของร่างกายด้วยเนาะเพราะว่าก็เทสหนักอยู่เหมือนกันนะคะรวมถึงอาจจะต้องมีการเรื่องศึกษาเรื่องข้อกฎหมายเบื้องต้นเพื่อเวลาพอเรามาเรียนมันก็จะได้สามารถต่อยอดแล้วก็พัฒนาความรู้เราไปได้เอาไปใช้ได้จริงเลย
ใช่ครับ
เนาะ
ครับ
พูดถึงอีกหนึ่งสิ่งที่พี่ดูประวัติเราแล้วพี่สนใจมากๆเลยก็คือในเรื่องของหน้างานการเป็นกู้ภัย ใช่ไหมคะอาสากู้ภัยแล้วเราเหมือนกับว่าคือในหน้างานการเป็นกู้ภัยเขาจะมีว่าถ้าหากว่าเป็นนักแสดงเนี่ยก็อาจจะเป็น ในส่วนของการเข้าไปเป็นฐานะนักแสดงแต่ของเราเนี่ยเห็นว่าลงพื้นที่ เยอะมากทั้งช่วยน้ำท่วมทั้งช่วยเหลือคนหลงป่าลองเล่าให้หน่อยว่าเราเข้าไปช่วยเหลือในส่วนของอาสากู้ภัยได้ยังไงคะ
ครับ ก็อย่างที่ได้เกริ่นไปเมื่อข้างต้นก็คือช่วงที่เราใช้ชีวิตเด็กๆเราเห็นคุณพ่อครับไปทำงานในหน้าที่ของการเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ ในช่วงนั้นในยุคนั้นมันก็มีการช่วยเหลือที่ค่อนข้างที่จะไม่เพียงพอ เราก็ไปเอ๊ะ เรามันไม่มีหน่วยงานไหนที่จะช่วยเขาเลยโรงพยาบาลหน่วยกู้ชีพหน่วยกู้ภัยก็น้อยนะครับตอนนั้น เราก็มองว่าอาชีพตำรวจเนี่ยยังคงอยู่กับประชาชน นะครับยังคงอยู่กับประชาชนได้ตลอดนะครับก็เลย พอมาอยู่อุดรธานีก็ได้ สมัครเป็นอาสาสมัครกู้ภัยซึ่งโดยพื้นฐานตัวผมเองก็ได้รับความแต่ว่าเห็นคุณพ่อครับเห็นคุณพ่อเป็นแบบอย่างนะครับคุณพ่อก็ทำงานได้เยอะเพราะคุณพ่อก็เสียสละพอสมควรในส่วนของการทำงานอาชีพตำรวจเราก็เห็นแล้วก็ พอเราได้มาสมัครเป็นอาสาสมัครกู้ภัยนะครับอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี ก็ได้ ทำงานตั้งแต่ เริ่มแรกเลยนะครับ ตอนนั้นผมทำตอนอายุ15ขวบนะครับ15ขวบเด็กมากตอนนั้นซึ่ง ก็
15ก็ไปแล้ว
ใช่ครับทำงาน15ขวบแล้วก็
เป็นก่อนร้องเพลงอีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมตอนเป็นนักร้องครับพอเข้าไปทำงานก็ได้เห็นถึงพี่ๆได้สอนงานเทสงานต่างๆจน วุฒิภาวะเราสูงขึ้นนะครับอายุ18ปีขึ้นก็มีคุณสมบัติในส่วนของการเข้าไปอบรมหลักสูตรต่างๆในด้านของการกู้ชีพกู้ภัยแล้วก็
ค่ะ
เมื่อเวลาว่างผมก็มักจะไปทำตลอดตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมนะครับผมแล้วก็เรามองรู้สึกว่าเราได้เห็นเคสต่างๆคนเจ็บคนป่วยนะครับหรือว่าเด็กคนแก่สุภาพสตรี ผู้หญิงผู้ชาย เราช่วยเราเห็นเราถึงชีวิตคนเราเนี่ยเป็นสิ่งที่มีคุณค่านะครับแล้วก็การช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์เนี่ย มันบางทีเราไม่จำเป็นต้องไป มันเป็นสิ่งที่ ผมจะว่ายังไงดีครับมันเป็นสิ่งที่เรา ประชาชนเวลาร้องขอความช่วยเหลือตอนนั้นเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของจริงๆมันไม่ใช่หน่วยงานแต่มันไม่ใช่ของหน้าที่ของใครหรือหน่วยงานไหนนะครับ
อืม
ถ้าเราช่วยได้เนี่ยยังไงเราก็ต้องช่วยไปก่อนนะครับเพื่อนมนุษย์ต่างๆเพราะว่าตอนผมเป็นกู้ภัยตอนนั้นเนี่ยเราก็มีหลายๆเคสที่เราได้เรียนรู้ในเรื่องของการดำเนินชีวิตนะครับแล้วก็ได้เรียนรู้ถึง
อืม
ความ เขาเรียกว่า การ ที่จะเราจะไป support ในเรื่องของผู้บาดเจ็บต่างๆก็พยายามเรียนรู้
อืม
ก็พยายาม active ตัวเองนะครับพยายามส่งตัวเองไป เรียนหลักสูตรต่างๆไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรดำน้ำกู้ภัยหลักสูตรกู้ภัยในที่สูงหลักสูตรค้นหากู้ภัย
อืม
ขับเรืออะไรเงี้ยครับก็ทำเพราะว่า เวลาเราไปเรามองว่าส่วนไหนในสถานการณ์นั้นที่มันขาดที่มันต้องการจริงๆเพราะตอนนั้นผมก็เคยมีโอกาสได้ทำรถพยาบาลเป็นของตัวเองด้วย
อืม
นะครับ
ค่ะ อืม
ก็ครับคือสิ่งที่เราอยากจะทำให้สังคม ครับโดยส่วนใหญ่ครับแล้วซึ่ง
ค่ะ
ทั้งมวลที่พูดมานี้คือไม่มีในเรื่องของผลประโยชน์หรือว่าผลตอบแทนอะไรทั้งสิ้นไม่ได้รับเงินเดือนอะไรทั้งสิ้น
อืม
ที่เราทำแล้วเรารู้สึก
เพราะเราชอบที่จะทำใช่ไหม
เราสุขใจ ใช่ครับเราทำแล้วเราสุขใจที่เราได้ช่วย
อืม
นี่คืออุดมการณ์หนึ่งที่
แล้ว ค่ะ ที่เราไปฝึกหลักสูตรต่างๆที่พี่เห็นก็คือ Rescue กับระบบกู้ภัยที่สูงดำน้ำCPR นี่คือเราเรียนหมดแล้วเนี่ยอะไรที่เราไปใช้บ่อยที่สุด
จริงๆก็ ทุกหลักสูตรผมคิดว่ามันเป็นการบูรณาการในการใช้อย่างเช่นพื้นที่อุดรธานีเนี่ยก็จะมี
อืม
เหตุคนจมน้ำนะครับอยู่บ่อยครั้งเนื่องจาก
อืม
เวลาผมไปช่วยเราไม่จำเป็นช่วยในแค่พื้นที่อุดรธานีเราช่วยในจังหวัดข้างเคียงด้วยอย่างเช่นจังหวัดหนองคายซึ่งหนองคาย ตรงนี้ครับก็จะมีในส่วนของชาวบ้านที่เขา ประสบภัยทางน้ำเนี่ยจมน้ำบ้างอะไรบ้างเนี่ยเราก็นำทีมออกไปช่วยเหลืออันนี้ก็จุดหนึ่งที่เราไปเรียนดำน้ำมาแล้วเราได้นำไปช่วยแล้วก็ในส่วนที่สองถ้า
ค่ะ
การค้นหากู้ภัยก็พื้นที่โดยอีสานส่วนใหญ่เนี่ย พื้นฐานของชาวบ้านก็จะมีการ นะครับแล้วก็ภูมิประเทศของภาคอีสานเนี่ยจะมีภูเขาเยอะครับป่าภูเขาเยอะ
อืม
ชาวบ้านก็จะเดินป่าไปแล้วก็หลงตรงนี้เราก็ ช่วยอยู่บ่อยครั้ง แล้วก็จะเป็นเคสแต่ที่ใช้บ่อยๆก็จะเป็นเคส basic ครับอุบัติเหตุครับ การช่วยชีวิตการปฐมพยาบาลเบื้องต้น
อืม
การCPR ผู้บาดเจ็บอะไรตรงนี้อันนี้ก็เป็น
อืม
สิ่งที่ เราได้นำมาใช้บ่อยๆครับ
เพราะว่าอย่างล่าสุดที่เราเห็นข่าวที่ว่ามีนักเรียนถูกไฟดูดเนาะแล้วก็
ใช่ครับ
มีคนเข้าไปช่วยโดยการ CPR โดยน้องคนนี้เขาเคยได้รับการฝึกที่ว่าการได้ฝึกสิ่งเหล่านี้เนี่ยบางครั้งเนี่ย โอเคเราอาจจะไม่ได้ใช้บ่อยแต่ถ้าเราได้ฝึกสักครั้งหนึ่งมันทำให้เกิดความกล้าที่จะเข้าไปช่วยเหลือคนอื่นได้อย่างถูกต้องด้วยอันนี้น่าจะเป็นอย่างนี้ด้วยหรือเปล่า
ใช่ครับเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าการเมื่อร้ายเหตุผลต่างๆ บางกรณีเคสเนี่ย ต้องเป็นหน่วยงานหรือเป็นหน้าที่ของใครหรือหน่วยใดครับเพราะว่าอยากให้ประชาชนทุกคน มีสำนึกในการช่วยเหลือซึ่งกันและกันอย่างเช่นเคสที่เราได้เห็นในโซเชียลต่างๆอย่างเช่นเคสที่จังหวัดอุบลนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เหมือนสร้างความ
ค่ะ
เป็น ดีให้แก่สังคมโดยเฉพาะวัยรุ่นเยาวชน เขามีความสามารถตรงนี้เราก็มาเป็นได้และที่สำคัญนะการทำงานจิตอาสา ที่ ว่าเราได้ จาก การได้รู้จักภาคีเครือข่าย เป็นหน่วยงานของ ภาครัฐนะครับ คนต่างๆที่เราได้บูรณาการกัน ว่าหน่วยงานตำรวจเนี่ยครับ เพราะว่าเราทำงานตอนอาสาสมัครกู้ภัย เราก็จะมีการ cover หรือการประสานงานกับทาง พี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ตลอดเวลานะครับสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจตลอดตรงนี้ก็เลยทำให้ผมได้เหมือนซึมซับงานตำรวจนะครับไปในตัวด้วยครับผม ก็เลยตัดสินใจที่จะมาสอบ ตำรวจ
อ๋อ ค่ะเราคิดว่าความเหมือนและความ การเป็นกู้ภัยกับตำรวจมันมีไหม
อะไรนะครับผม
ความเหมือนแล้วก็ความต่าง อะไรที่มันเหมือนกันในเรื่องของการเป็นกู้ภัยกับตำรวจหรืออะไรที่มันแตกต่าง
คือ ความเหมือนนะครับอาชีพตำรวจหรือการเป็นกู้ภัยเนี่ย สิ่งหนึ่งคือ ที่เหมือนกันคือความเสียสละครับการ ปฏิบัติหน้าที่ ครับเพราะว่าอาชีพตำรวจเราก็อยู่กับประชาชนเราช่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขกับประชาชนกู้ภัยแล้วก็คอยสแตนบาย ความปลอดภัยในส่วนของพี่น้องประชาชนด้วยนี่คือความเหมือนแต่ผมคิดความแตกต่างนะครับอาชีพตำรวจเป็น ที่สามารถบังคับใช้กฎหมายได้นะครับ ผมของอาชีพตำรวจเพราะว่า ตำรวจมีทั้งหน้างานในส่วนของการบังคับใช้กฎหมายปราบปรามผู้กระทำผิดแล้วก็บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนนี่คือหนึ่งสิ่งหนึ่งที่องค์กรตำรวจ ที่ไม่เหมือนหน่วยงานของการเป็นกู้ภัยครับ
เอาถ้าอย่างนี้เนี่ยคือการกู้ภัยมันคือการเข้าไปช่วย
ครับผม
นะคนเราพอถูกช่วยมันจะรู้สึกดี แต่วันหนึ่งที่เราจะต้องไปเป็นตำรวจเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายมันต้องบังคับคนมันต้องขัดใจคนคือ คนเราบางทีทำผิดแต่เขาไม่ได้คิดว่าตัวเองผิดเขาจะคิดว่าตัวเองถูกเสมอแล้วเราต้องไปบังคับกฎหมายเขาเนี่ย เราจะรับมืออะไรกับความรู้สึกที่เขาเหมือนอาจจะอคติแล้วก็แบบไม่ชอบเรา ยังไง
ครับในเรื่องของการรับมือจริงๆแล้ว เราเองก็ต้อง ตรงไปตรงมานะครับแล้วก็ ในการสื่อสารกับพี่น้องประชาชนก็ใช้ความ ใช้อุดมคติใช้ความคิดที่นอบน้อมพี่น้องประชาชนรวมถึงการที่เราสื่อสารกับประชาชนเนี่ย หลักๆคือเราต้องอธิบายแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับกับพี่น้องประชาชนให้ได้นะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่จะสามารถเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราได้เป็น จุดสื่อสารกับประชาชนตรงนี้นะครับ
ดังนั้นเนี่ยก็คือแน่นอนว่าบางครั้งเนี่ยที่เขาเกิดอคติเพราะเขาไม่ได้รับการอธิบายที่
ครับผม
ชัดเจนว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันผิดยังไงเพราะอะไรและทำไมเราถึงต้องบังคับใช้กฎหมายกับเขาใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ ถูกต้องจริงๆเพราะบางครั้งเนี่ยมันบางเรื่องมันเล็กนิดเดียวแต่การสื่อสารอาจจะผิดพลาดก็เลยทำให้เกิดเรื่องใหญ่โตได้ อันนี้ก็แบบ
ครับ ใช่
ก็ถือว่าเป็น ความคิดของตำรวจรุ่นใหม่ที่เป็นสิ่งที่ดีที่เราได้เห็นนะคะเพราะว่าการสื่อสารเป็นเรื่องที่สำคัญมันทำให้อารมณ์ของคนเนี่ยจะขึ้นจะลงได้เพียงแบบเสี้ยววินาทีเดียวทั้งเสียงทั้งการพูดเลย ใช่ไหมดังนั้นเนี่ยพอเนี่ยเดี๋ยวเราจะ ฝึกเสร็จแล้วเราจะได้ลงพื้นที่ในการทำงานแล้วเรามีความคาดหวังในการทำงานของเรา
ก็ยังคือผมตั้งใจเลยว่าอยากมาเป็นตำรวจก็อยากจะทำงานเพื่อ หนึ่งเลยคือเพื่อมา ช่วยในการพัฒนาองค์กรตำรวจอย่างน้อยครับอาจจะเป็นเฟืองๆเล็กๆนะครับที่ได้รับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชารับสนองนโยบายผู้บังคับบัญชามา แล้วเราอยากจะมาทำตรงนั้นให้ดีต่อการทำงานต่อเพื่อนร่วมงานต่อผู้บังคับบัญชาท่านแล้วก็ที่สำคัญคือต่อพี่น้องประชาชนตรงนี้ก็ เตรียมความพร้อมที่จะทำเพื่อพิทักษ์รับใช้ประชาชนอย่างเต็มที่ครับ <laughs> ตรงนี้ครับ
ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าใคร เขาเรียกว่า อาจจะผ่านไปผ่านมาได้เจอนะคะก็สามารถทักทายน้องภูผาได้นะคะแล้วก็แบบถ้าหากต้องการให้ช่วยเหลือ
ครับผม
ในเรื่องของการ เป็นจิตอาสาในพวกนี้เราก็ยินดีไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับยินดีครับเพราะว่าตอนนี้คือผมก็มีเรียกว่าภาคีเครือข่ายที่เราได้คอยพิประสานงาน พี่น้องประชาชนต่างๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของด้วยตัวผมเองเนี่ยในส่วนของการเป็นศิลปินก็ยังทำอยู่นะครับยังทำอยู่โดยมีเครือข่ายพี่ๆวงการบันเทิงอย่างเช่นขออนุญาต
ค่ะ
เรียนก็คือพี่บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำงานเกี่ยวกับด้านองค์กรทำดีกับพี่ๆเขาด้วยเวลาเรามีเคสต่างๆพี่น้องประชาชนขอความช่วยเหลือเดือดร้อน ผู้ยากไร้อย่างเงี้ยครับเราก็ได้ ส่งทีมงานไปดูแล้วก็ไปให้การช่วยเหลือส่วนในเรื่องของงาน สาธารณภัยต่างๆโดยเฉพาะทุกวันนี้นะครับบ้านเราเมืองเราก็เกิดเหตุน้ำท่วมหรือภัยต่างๆที่เกิดขึ้นเป็นเคสแปลกๆขึ้นมาบ่อยเราก็ได้ประสานงานแล้วก็ได้เตรียมความพร้อมในส่วนของการช่วยเหลืออยู่ตลอดก็สามารถ
อืม
หรือสามารถติดต่อหรือว่าคอย ส่งข้อมูลมาให้พวกเราได้นะครับเราจะได้ช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการศิลปินเองในส่วนของการเป็นอาชีพตำรวจด้วย
ก็บอกว่าเราเนี่ยมีจิตการทำจิตอาสามาเป็นเรื่อง10 กว่าปีแล้วเนาะ10 กว่าปีเลยที่เราทำ
15 ปี
ใช่ไหม15 ปีคือ
ครับผม
เรามีอาการแบบท้อบ้างไหมบางทีอะเราทำมันจะต้องมีคนที่มาพูดแบบเขาเรียกไม่ให้กำลังใจอ่ะบั่นทอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราทำยังไงเวลาที่เราได้ยินเสียงแบบนั้น
ก็จริงๆแล้วเรื่องตรงนี้จริงๆก็ต้องมีนะครับในส่วนของความท้อความท้อบ้างแต่ ด้วย หลักๆเลยนะครับใช้หัวใจครับ การใช้อุดมการณ์ในการทำงานเนี่ย เราก็สร้างกำลังใจให้กับตัวเองผมเชื่อว่าที่ผ่านมาผมก็ผ่านมาได้ทุกสถานการณ์นะครับตรงนี้ผมคิดว่าใช้หัวใจแล้วก็ความคิดแรงผลักดันแล้วก็กำลังใจจาก คนที่เข้าใจเราตรงนี้ครับเราก็ทำงานได้อย่างมีความสุข ครับ
อืม งั้นเนี่ยก็เราก็ทำไปใครจะว่าอะไรก็เรื่องของเขาเนาะเพราะว่าสิ่งที่พิสูจน์ที่สุดก็คือน่าจะเป็น ประชาชนนะคะที่ได้รับการช่วยเหลือใช่ไหมคะ
ใช่ครับสุดใจครับพี่
อ่ะ
ใจ
พูดถึงผลงานบ้างดีกว่าเออเราคุยกันมาตั้งนานแล้วก็เกริ่นกันแล้วเนาะว่าเราเป็นนักร้องลูกทุ่งคนหนึ่งที่มีผลงานมากมายเลยเพราะเราอยู่ในวงการประมาณกี่ปีนะก่อนที่จะมา
ครับ
เข้าตำรวจ
ประมาณ ประมาณ เกือบ10 ปีครับประมาณ6-7 ปี8 ปีครับ
อืม ค่ะ
เข้าวงการตอน
แล้ว เพลงที่เราเขาเรียกอะไรนะ น่าจะเป็นชื่อ เพลงที่น่าจะติดหูประชาชนเนี่ยจะเป็นเพลงอะไร
ก็จะมีเพลง ป่าซ้ายของอ้ายฮักครับเพลงนี้เพลงที่ประพันธ์โดยสาคุณ ครับ แล้วก็เป็นเพลงที่ติดชาร์ตในกรุงเทพด้วยในช่วงเวลาตอนที่ผมยังทำผลงานเพลงอยู่ในหลายปีก่อน
อืมอืม
ในหลายช่องครับทางสถานีวิทยุในกรุงเทพครับผม แล้วก็จะมีเพลง
อืม
ขอคิดฮอดแนเดอร์
ค่ะ
ครั้งหนึ่งของเราสองคนอะไรเงี้ยครับก็ได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook ทางช่อง YouTube ด้วยนะครับก็
อืม
ดีใจครับเพลงก็ยังติดชาร์ตทุกวันนี้แฟนคลับก็ถามถึง
เออ
แต่มาเป็นตำรวจมาเรียนตำรวจ
แล้วจะมีโอกาสที่เราจะได้แบบว่าเขาเรียกว่าไป ร้องเพลงเพิ่มเติมอีกไหม
ก็มีแน่นอนครับมีแน่นอนแล้วก็เดี๋ยวหลังจากฝึกจบเนี่ยแล้ว การทำงานที่ลงตัวแล้วก็ดูเวลาว่างถ้ามีเวลาว่างก็ จะไปเล่นคอนเสิร์ตไปมอบความสุขให้กับพี่น้องประชาชนด้วยไป เรียกว่า ผมคิดว่างานตำรวจเนี่ยบางทีในส่วนของหน้างานมวลชนสัมพันธ์นี่ก็สำคัญครับนี่ก็
อืมอืม
ช่วยเหลือยินดีที่จะ
ลงพื้นที่ไปร้องเพลงไปเลยนะเอาเสียงเพลงนำเข้าไปเลย
รับใช้ ใช่ครับ
เออเพราะว่าเพลงแต่ละเพลงเนี่ยพี่เห็นนะทั้งครูสลา ประยงนะ พี่หนูมิเตอร์ครูดุยอย่างเงี้ยคือ
ครับ
แต่ละท่านนี่คือเป็นครูเพลงที่
ครับ
มีชื่อเสียงมากในวงการลูกทุ่งเลยแล้วเราก็ได้ร้องเพลงของ พวกท่านด้วยอย่างเงี้ยเราภูมิใจในตรงนี้ด้วยไหม
ก็ภูมิใจครับก็ถือว่า เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งครับที่รักร้องเพลงนะครับรักการร้องเพลงแล้วก็ได้รับการปลูกฝังจากคุณพ่อคุณแม่ที่ทางบ้านเนี่ยก็ชอบร้องเพลงด้วยแล้ววันหนึ่งเราได้มาเป็นศิลปินได้มาเป็นลูกศิษย์ครูบาอาจารย์ที่ชื่อดังหลายๆท่านที่มีความสามารถนะครับ
อืม
หลายๆท่านเราก็รู้สึกดีใจและที่สำคัญก็ ตรงนี้ก็เราอยากจะ ทำตรงนี้ให้นานๆครับ
อืม
ใช่ครับ
ก่อน จบกันพี่อยากให้ ร้อง sample ให้ฟังสักเพลงหนึ่งได้ไหมสักท่อนหนึ่งก็ได้
ได้ครับ ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาเพลงตัวเองเลยแล้วกันนะครับ
ได้ได้เอาเพลงตัวเองนั่นแหละ
ครับเพลงบาทซ้ายของอ้ายฮักนะ ขอเป็นภูผา กันมรสุมความเศร้า ขอเป็นภูเขา กันลมเหงา ที่เขานำมา ทางผ่านหากมันรันทด ลืมให้หมด กับหยดน้ำตา เจออย่างในวันข้างหน้าให้เจ้ารู้ว่า ยังมีพี่ชาย ขอบคุณครับ
เสียงเพราะมากนี่คือร้องสดๆไม่ได้ผ่านไมค์ตัวเป็นหมื่นไม่ได้ผ่านแบบ
ฝากด้วย
ไมค์มือถือเลยเพราะมากเลยก็สามารถที่จะไปติดตามผลงานเราได้ใน YouTube นี่ก็มีอยู่ใช่ไหม
ครับ search เข้าไปเลยครับไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจFacebook ภูผา วันเฉลิมผลพัฒนาเป็นภาษาไทย
อืม
ครับรวมถึงทาง YouTube ก็พิมพ์ภูผา วันเฉลิมก็จะมีเพลงของภูผา นะครับแล้วก็ทาง INSTAGRAM ภูผา_วัน ก็เป็น
ดังนั้นเดี๋ยวเราขึ้นช่องทางการติดตามได้นะคะเพราะว่าแม้ว่าจะมาเป็นตำรวจแล้วแต่เราก็ยังสามารถทำสิ่งที่เรารักได้ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงหรือการแสดงยังไงเดี๋ยวพี่ก็อาจจะ
ช่องทาง
ชวนน้องภูผานะคะมาร่วมกันทำคลิปประชาสัมพันธ์หรือว่าเตือนภัยต่างๆให้ประชาชนด้วยเพราะว่าเราก็อยากจะให้ประชาชนเนี่ยเขาได้รับการเตือนภัยเนาะเพราะว่าแน่นอนว่าการที่ไปช่วยเหลือหลังจากที่เกิดเหตุแล้วเนี่ยมันเป็นการช่วยเหลือจากที่เขาได้รับความเสียหายแล้วแต่ถ้าเราสามารถเตือนเนี่ยให้เขาเนี่ยป้องกันตัวเองไม่ให้ตกเป็นเหยื่อเขาก็จะไม่ต้องสูญเสียทรัพย์สินอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวอาจจะดึงมาช่วยหน้างานนี้นะคะว่าจะได้ช่วยกันเตือนประชาชนด้วยแล้วก็แบบจะได้ให้แฟนเพลงเนี่ยของภูผาเนี่ยไม่ต้องตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพโดยเฉพาะทางออนไลน์ด้วยนะคะ
ครับผม ครับ
ได้ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องภูผามากๆเลยนะคะก็เดี๋ยวได้ร่วมงานกันต่อแล้วก็อาจจะได้มาพูดคุยอาจจะเป็นในส่วนของรายการอื่นๆด้วยนะคะก็วันนี้ต้องขอขอบคุณมากค่ะน้องภูผาขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ส่วนคุณผู้ชมนะคะก็สามารถกลับมารับชมนะคะในเรื่องของการไลฟ์สดพูดคุยต่างๆได้นะคะทุกๆสัปดาห์ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ให้สิทธิ์บ่าซ้ายอ้ายทำหน้าที่รองรับน้ำตาคนดี ในห่วงนาทีที่เธอถูกทิ้ง บ่ต้องพูดบ่เป็นไร อ้ายเข้าใจทุกสิ่ง หากความจริง มันเจ็บก็ร้องไห้พอ อ้ายห่วงอ้ายฮู้แต่ซอยบ่ได้ สิทธิ์มีแค่เพียงพี่ชายเบิ่งไกลๆและได้แต่รอ